สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์กกอกครับวันนี้ก็ เราก็มาที่โคกหนองนาจำปาดงนะวันนี้พาบีเอ็มมา
ห้ามเหยียบต้นข้าว
โคกหนองนาจำปาดงคุณป้าแตนนะมันนี้ครับเนาะ มีดำนามาครับเนาะอ่ะ
เด้อเหยียบเข่าเด้อ
เนี่ยพูด ดูแลน้องแอดมินครับเนาะ
บาปเด้อบาปเด้อ
สวัสดีครับลุง
ครับ
สวัสดีครับอ่ะครับ
ดีครับ
มาถึงแล้วสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีลุงนะครับ
ดีครับบีเอ็ม
วันนี้ก็ พาบีเอ็มมาสวัสดีครับเนาะ
ครับ
ครับนะครับ
มาดำนาบีเอ็มมา
วันนี้มาส่งเขา มีรถมาแล้วมาส่งเขามือพละมือมานอนพี่ขึ้นหนึ่งลุงเลย
ไอซีเข้าไปงัดเครื่องสูบน้ำเขานะ
ก็ มือมือตัวแรง
เอาไม่ใส่
นี่ก็
รถไถแล้วไปดัน
มาถึงแล้วนะ เอฟ ซี ตัวนี้โอ้ดูน้องแอดมินนะครับน้อง
โอ้ยเป็น
เบียร์จะลงไปเล่นกับแอดมินไหม ลงไปเล่นกับพี่แอดมินไหมน้อง
ห้างรถ
นู่น เอาดูดิเอา
เจ้าของเขาเจ้ากินละ
นู่นเอา เอาเขาทำอะไรนู่นนู่น ก็วันนี้ก็ เรามาที่โคกหนองนาจำปาดงลุงพลป้าแตนนะครับวันนี้ก็ จะมีการดำนากันเกิดขึ้นวันนี้ครับวันนี้เนาะ นี่นี่ครับ
ไปหน่อยให้ที่เป็น เป็นพิธีกร
เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นก่อน นี่ครับ
อาจารย์ทางดนตรีครับผม
นี่
หน้าวงหมดแล้วเนี่ย
ดู
เออหนากับหัวหน้าแล้วผู้จัดการกัน เด้อกินข้าวเด้อไปทางละกินข้าวนั่น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้บีเอ็มบลงบ่
พี่เอ็ม
บีเอ็ม
โอ
โอ้โหบีเอ็ม้มาแล้ว
พูดนะลูกบีเอ็มแอดมินหน่อยลงเลยบีเอ็มไป
เบียมจะลงบ่ลูกบ่ลงครับมาไหม
พูดลงเลยลูก ลงเลย
พวกขี้เกียจล้างให้ไม่เอาแล้ว
ลงตมเลย
เว้ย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 ดูเนี่ย
บีเอ็มลงตมเลย
นี่
เอ็ดมินหน่อยบ่คือบ่ย่านบ่คือห่าวแต่ลงแต่ลงไงบ่
เจ้าบีเอ็มจะชอบรถไถนะเนี่ยนะเนี่ย ไหนรถไถอยู่ไหนรถไถนะไปดูรถไถลุงนี่
พูดพูดพูด
ไหนรถไถแล้ว
พูดเห็นยังวะ
ลุงก็ขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไป เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำเป็นเรื่องคือปล่อยปลาแล้วครับ
จังหวะนี่แหละ
คือบ่ลงสามมาโลด
สูบน้ำใส่บ่
ปล่อยบ่ลงสามมาโลด
น้ำนั่นได้น้ำบาดาลเราเดี๋ยวเลย
บ่ต้องปั่นนะนะ ไปติมมาซื้อปลาลงปล่อยละ
มา
ฮัลโหลครับ
อ่ะหนึ่งไม่เอ็มชอบมาดูรถไถครับมันนี่ครับ ชอบมากรถไถครับอ่ะ ไหนรถไถอยู่ไหนลูกเหรอ
ห้อมให้
โอ้นะครับเนาะนี่เนาะรถไถอยู่นี่เองเนาะ นี่ครับ ก็เข้ามาช่วย ดำนามาเนี่ยครับน้องตีเนาะมันนี้ก็ พาเบนแล้วก็แม่พีแล้วก็น้องพลอยน้องเบนมา เอาบีเอ็มมาด้วยเพราะว่าต้องไม่มีใครดูแลให้เนาะที่บ้านก็ต้องเอาเข้ามาด้วยครับ ก็จะกลับพรุ่งวันนี้
อ๋อแล้วปล่อยน้ำลงน้ำบ่
ช่วงเย็นๆวันพรุ่งนี้จะได้กลับเนาะ จะนอนที่นี่คืนคืนหนึ่งวันนี้ครับนะ พาบีเอ็มมาไหว้องค์ปู่ด้วยนะครับ ไหนครับ ไป ไปทางไหนครับ โอ้ ชอบขึ้นรถไถครับเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วจะขึ้นรถไถละ นี่ครับนะเอา โอ้ ด่างครับเนี่ย ครับ ไหนนะ ครับไถครับ เจ้า bm เอาแล้วเนี่ย เห็นสิ่งนี้ไม่ได้เลยครับเนี่ยชอบมากเลย โตมาค่อยค่อยไถเด้อโตมาเด้อ โตมาค่อยไถนะครับ นะครับ ครับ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  พักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็
นอสุ
พาเจ้าบีเอ็มมาตรงนี้
ดท้าย
ครับ เดี๋ยวลูก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มามามาเดี๋ยวพ่ออุ้มมาพ่ออุ้ม ให้พ่ออุ้มเลย ไปเล่นกับแอดมินมา เล่นกับพี่แอดมินเนาะ ก็เป็นบรรยากาศช่วงนี้ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ พาเจ้าบีเอ็มเข้ามาไหว้องค์ปู่นะครับมีโอกาสเข้ามาอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครับ เล่นกับพี่แอดมินนะเนี่ย พี่แอดมินนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จ้าครับโอ้จ้าเลย จ้าครับเร็ว จ้าเร็ว จ้าเร็วครับ จ้า เอาละนี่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 เอา อืมอืม ครับ บอกพ่อใหญ่เลยตอนนี้ครับ เอฟ ซี ตอนนี้อ๋อ โอ้ตั้งนานในบ่ายก็ไม่ได้เข้ามาตอนนี้ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครับ ก็ว่าจะพักที่นี่หนึ่งคืนใน เอฟ ซี ตอนนี้ครับ ก็พอดีเข้ามาช่วย ดำนาด้วยครับวันนี้พาเบนซ์แม่พีเข้ามา
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่
ดำนาช่วยลุงพลป้าแตนด้วยนะครับที่โคกหนองนาจำปาดงวันนี้ครับ
องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
ที่ลานหลวงปู่ปริจิต นะครับนะ
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท
ก็เป็นงานลำ
ตา
สามท่านวันนี้ครับนางรำสามท่านเนาะครับวันนี้
ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
ครับ ไหนไหนแม่ล่ะแม่อยู่ไหน แม่ลำครับพา bm มาดูแม่ลำวันนี้ครับเนาะ ครับ ครับครับครับ ครับผม ไปไหนครับ
ท่านเอ๋ยมือประนมโนละแม่นโยบายผู้ซาโนเจ้าองค์ปู่ปาริจิตโนละแม่นทรงอยู่
อ๋อไปนู่นเหรอ
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ต่อ เอฟ ซี วันนี้กันนะ เจ้า bm ก็นั่งเล่นอยู่ตอนนี้กันนะ โทรศัพท์ก็เครื่องคงจะร้อนๆแล้วตอนนี้กันนะ เอ็มครับ ครับไถอยู่ไหนครับ ครับ ไถลุงครับมันนะ ก็พา bm เข้ามาที่ทุ่งนา มาดูบ้านนะบ้านของเราก็เดี๋ยวครับเนาะหลังจากที่เสร็จแล้วก็บัตรก็ไม่ค่อยเข้ามาเนาะ ลูกหลานโรงงานที่กกอกก็เยอะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสพา bm เข้ามาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะ ครับเนี่ยเดี๋ยวดิครับเนี่ย โอเคโอเคนี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับฝากเป็นกำลังใจให้เรา บัตรเอสเบสด้วยนะครับวันนี้ครับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ